ยังครับยัง ยังก็ถือต่อนะครับ ระบบเทรดกิ้งกว่านี้เยอะ นะครับ ไอ้นี่แค่ตัวคุม การทำแค่นั้นเอง นะครับ ในระบบเทรดคุณสามารถเล่นระยะสั้นระยะกลางเล่นรายวันได้ทั้งหมดนะครับ ตามใจปรารถนาของคุณ นะครับ คุณจะถือยาวด้วยจะเทรดรายวันด้วย คุณจะทำอะไรคุณทำตามระบบเทรดของฟิวเจอร์ที่ผมบอกได้ทั้งหมด มันเป็นเรื่องอะไรที่มหัศจรรย์ไม่ใช่ มันมันเป็นการนำอะไรครับนำระบบของสิ่งที่มีอยู่แล้วมาเรียงให้เป็นระบบแล้วใช้ให้เป็น จะไม่สับสนในสมองนึกออกไหมครับ รู้ว่าอะไรเป็นตัว indicator อะไรเป็นตัวคุม อะไรเป็นตัวทำนะครับ อันนี้เป็นตัวคุมนะครับ สุดท้ายบอกว่าใคร short มา หนึ่งศูนย์สองสี่จุดเจ็ด ต้อง stop loss เห็นไหมครับ ระบบบอกจุด stop loss ของขา short ด้วย short แล้วยังไง อันนี้เป็นจุด cut loss ของขา short มันบอกว่าเมื่อคุณปิดแล้ว สมมุติคุณ short มาจาก หนึ่งพัน ระบบบอกเลยนะครับ บอกว่าถ้ามันปิดมันสูงกว่า หนึ่งศูนย์สองสี่จุดหก ให้คุณ stop loss แล้วให้คุณ long เข้าไปเลย มันจะบอกอย่างนั้นเลยนะครับ แสดงว่าคุณต้อง stop loss คุณ short มาที่ หนึ่งพัน คุณเสียไป ยี่สิบสี่ จุด คุณ long ที่ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด วันนี้ สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด คุณเสียไป ยี่สิบ คุณได้กลับมา สี่สิบสาม คุณกำไรยังครับ กำไร เพราะฉะนั้นระบบของเราเป็นระบบ stop loss บางคนบอกว่า short ไว้มึงก็ square ไปสิ square ตัวนี้เป็นไงครับ จาก short ก็ long อีกขาหนึ่งเข้าไป แล้วสุดท้ายวันนี้ทำอะไรได้ไหมครับ เมื่อไหร่จะปลด position ออกได้ พูดขึ้นอีก สิบเอ็ด เดือนนะปลด position ได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าใคร spread square ไว้วันจันทร์ทำไงครับ ปลดสองขายอมเสียหายแล้วเลิก เพราะวิธีผิด นะครับ คุณไม่มีทางเล่น spread square ได้กำไรใน ที เอฟ อี ซี ที เอฟ อี ซี ต้องใช้วิธี stop loss แล้วทำตรงข้าม stop loss ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ แต่ตรงนี้ขา short หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ จุดเจ็ดต้อง stop loss แล้วทำตรงข้าม เพราะฉะนั้นคุณต้องจดว่า stop loss เมื่อไหร่ที่เกิดจาก daily chart ต้องทำรายการตรงข้ามทันที นะครับ breakout เมื่อไหร่คุณต้อง stop loss แล้วทำรายการตรงข้าม แล้วอย่ากลับมา short อีก จนกว่า จะเกิดแนวโน้มลง แล้วคุณจะไม่เสียหายจากการเล่น ที เอฟ อี ซี ขณะนี้เป็นย่อ long ย่อ long ถึงไหนย่อไปเรื่อยๆ มันจะขึ้นไป พันสอง พันสาม พันสี่ พันห้า ย่อ long ยังไม่มีการ short เกิดขึ้น นะครับ มาจากระบบเทรด อันนี้แค่ส่วนเดียว อันนี้เรียกว่าตัวคุมนะครับ แค่หนึ่งในหกของตัวคุมนะครับ ระบบมีทั้งหมด เก้า ช่องนะฮะ พอเริ่มรู้ได้ไหมครับ วันจันทร์ใครไปเป็นไงครับ ลองเลยไหม ลองได้ไหมครับ ย่อลอง นะครับ ถ้าตรงนี้ลองร้อยหนึ่งคุณผมไม่รู้คุณมีเงินเท่าไหร่ ตอนนี้คุณลองแถวนี้คุณก็เล่นแค่สิบสัญญา แล้วคุณดูจุด stop loss จุด stop loss ก็คือจะอยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ใน time frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ซึ่งยังไม่ได้พอตเหมือนกัน แสดงว่ายังไม่ลง จุด stop loss อาจจะพอตตอนวันจันทร์ ตอน เก้าโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยงครึ่งนะครับเขาเรียกบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็ห้าโมงครึ่งไม่รู้พอตตอนไหน หรืออาจจะไม่พอตเลยก็ได้ นะครับตราบใดที่ยังไม่พอตจุด stop loss แสดงว่าการลงการการ take profit การปรับฐานจะยังไม่เกิดขึ้น นะครับ ผมยืนยัน นะครับ ถ้ามันจะลงอ่ะ มันต้องสร้างจุด stop loss ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีให้ก่อน ถ้ามันยังไม่สร้างมันยังไม่ลง ครับ ผมดูนิดนึงเผื่อมันมีนะครับ ใกล้สุดนะครับก็คือ หนึ่งศูนย์สี่สองจุดสอง แสดงว่าห่างตรงนี้ห่างเยอะมาก แสดงว่าเป็นไงครับ ยังไม่ลง ยังไม่มีสัญญาณ short ถ้าจะมีเป็นไงครับ ต้องย่อ เก้าโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ เที่ยงครึ่งก็เรียกบ่ายโมงนะครับ แล้วก็สามโมงครึ่งนะครับ ย่อแล้วขึ้นไป แล้วกลับลงมาแล้วหลุดจุด stop loss แสดงว่าจะมีการปรับฐานนะครับ เพราะฉะนั้น ที เอฟ อี ซี ยังไม่มีการปรับฐาน ในขณะที่ผมพูดวันนี้ตอนนี้นะครับ พูดอินดี้เรื่องเดียว สรุปว่ามันง่ายมาก คุณแค่ไปตั้งเครื่องของคุณ นะครับ ที่เหลืออีกตัวนึงก็คือ moving average เห็นไหมครับ moving average ก็คือที่อยู่ข้างบนอันนี้นะครับ แล้วใช้ยังไงนะครับ moving average ช่วยเราได้เยอะมากในการเทรดนะครับ การเทรดที่มันที่สุดก็คือช่วงต้นของขาขึ้นหรือขาลง ช่วงขึ้นขาต้นเนี่ยขาขาขึ้นนะครับ เทรดได้สนุกมากนะครับ Moving average คืออะไร ก็คือเส้น trend line ของ Daily Chart นะครับ เส้นสีเขียวเนี่ยคือ สิบ วันนะครับ ยี่สิบห้า วัน สีฟ้า สีแดงก็คือ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วสีม่วงก็คือ สองร้อย นะครับ เรียงหรือยังครับ วันนี้นะครับ สิบ วันอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่สี่ ยี่สิบห้า วันอยู่ที่ หนึ่งห้าสามเจ็ด เจ็ดสิบห้า วันอยู่ที่ หนึ่งห้าสามเก้า สองร้อย วันอยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์เก้า รอเส้น ยี่สิบห้า วัน เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า วันตัด เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไปนะครับ แค่อยู่เฉยๆก็ตัดแล้ว ถูกไหมครับ ทำไมสิบห้าล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูใหม่นะครับ Moving Average ยี่สิบห้า วันขึ้นไป หนึ่งห้าสามสี่ นะครับ ผม save ก่อนนะครับ เมื่อกี้มัน สิบห้า ได้ไง หนึ่งห้าสามสี่จุดหนึ่งสี่ แสดงว่าเรียงเห็นไหมครับ เส้นยาวสุด สองร้อย วัน หนึ่งห้าศูนย์เก้า เจ็ดสิบห้า วัน หนึ่งห้าสามเก้า นะครับ ยี่สิบห้า วัน หนึ่งห้าสามสี่ นะครับ สิบ วันอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่สี่ แสดงว่ารอ ยี่สิบห้า วันตัดนะครับ เซตได้สั่งใน Moving Average เขาเรียก Golden Cross นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ นาทีทองเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ สิบ วันตัด ยี่สิบห้า วัน เห็นไหมครับ หนึ่งศูนย์สองสอง หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ สั่งวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่เกิด Golden Cross หรือเส้นทองคำเกิดขึ้นวันนี้นะครับ สิบ วันตัด ยี่สิบห้า วันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง เป็นสัญญาณซื้อครั้งที่หนึ่งนะครับ วันต่อมานะครับ ยี่สิบห้า วันตัด เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไป เป็นสัญญาณซื้อครั้งที่สองนะครับ วันต่อมานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ รอ ยี่สิบห้า วันตัด เจ็ดสิบห้า วันขึ้นไป เป็นสัญญาณซื้อครั้งที่สามนะครับ คือการใช้ moving average นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้เวลาใช้เทรดนะครับ เวลาใช้เทรด ใช้เทรดทองใช้อะไรได้หมดนะครับ จำไว้ว่าถ้าหุ้นเป็นแนวโน้มลงเวลาจะขึ้นนะครับ ครั้งแรกนะครับ เส้น สิบ วันจะทดสอบแล้วเป็นไงครับ ไม่ผ่านจะลงมาก่อนนะครับ อันนี้วิ่งไปทดสอบ ยี่สิบห้า วันเลยนะครับ แสดงว่าการปรับฐานนี่ไม่ใช่คลื่นใหญ่นะฮะ ครั้งที่สอง เทส เจ็ดสิบห้า วันแล้วไม่ผ่าน ครั้งที่เทสครั้งแรกจะไม่ผ่าน เห็นไหมครับ ครั้งที่สองจะผ่านนะครับ ครั้งแรกขึ้นไป test เจ็ดสิบห้า วันจะไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรด future ไปครับ ถึงเส้น เจ็ดสิบห้า วัน short close นะครับ ไม่ผ่านย่อลงมา long กลับนะครับ ครั้งที่สองเป็นไงครับ ผ่าน ถ้าครั้งที่สองไม่ผ่านเป็นไงครับ ไม่ใช่ขาขึ้น เป็นขาลง ครั้งที่สองต้องผ่าน ครั้งแรกต้องไม่ผ่าน จำไว้ ถ้าครั้งแรกผ่านเป็นขาลงอยู่นะครับ วิธีใช้ moving average นะครับ ถ้าเราไปเทรดตรงแถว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 นี้ชัดมากนะครับ แถวๆที่ขึ้นมาจาก พันสองร้อย นะฮะ ในในการเทรด TFEX มีหลายสถานการณ์เห็นไหมครับ ขึ้นมาทดสอบ ยี่สิบห้า วันครั้งแรกไม่ผ่านแล้วลง เห็นไหมครับ ผ่านก็ได้ ผ่านยังไงก็ต้องลง ครั้งที่สองผ่าน ยี่สิบห้า วันไป test เจ็ดสิบห้า วันเหมือนกันไหมครับ แล้วลง ครั้งที่ แล้วก็ไป test เจ็ดสิบห้า วันอีกครั้งผ่าน เห็นไหมครับ อันนี้หนักสาหัสสากันเพราะ สองร้อย วันอยู่ข้างบน กว่าจะเป็น Golden Cross เห็นไหมครับ รอมาจนถึงวันนี้ จนจบคลื่นหนึ่งถึงเป็น Golden Cross แต่ครั้งนี้เป็นไงครับ ครั้งนี้เป็นไงครับ ครั้งนี้แค่ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็น Golden Cross แล้วนะครับ ครั้งนี้จึงค่อนข้างที่จะง่ายกว่าที่ พันสองร้อย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะสัญญาณทางเทคนิคชี้ชี้ว่าเป็นซื้อแล้วทั้งหมดนะครับ รู้ได้ยังไงว่าสัญญาณทางเทคนิคให้ซื้อ รู้ได้ไงครับ ใครเล่นหุ้นมาไม่ถึงห้าปียกมือฮะ ที่รู้เพราะว่าคุณไม่เชื่อไง ถ้าคุณเชื่อจะไม่ใช่ คุณกลับไปถามตัวคุณเองว่าคุณเชื่อหรือยังที่ผมพูดว่าหุ้นมันขึ้นแล้วนะครับ ถ้าคุณเชื่อแสดงว่าไม่ใช่นะครับ ยิ่งคนเล่นหุ้นปีแรกนะ แล้วไม่เคยเรียนเทคนิคมาเลย จะไม่มีทางเชื่อนะครับ มือใหม่จะไม่เชื่อ เพราะถ้าเชื่อจะไม่ short นะครับ วิธีเช็คทางจิตวิทยาง่ายมากก็คือเราจะไม่เชื่อ เอาเป็นวันจันทร์ก็ได้ จริงๆก็คือเราควรซื้อหุ้นมาตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์แล้วใช่ไหมครับ วันจันทร์มีหุ้นน่าซื้ออีกหลายตัวที่จะเกิด Golden Cross เราก็จะมีข้ออ้างหุ้นตัวนี้เราไม่ชอบ เราชอบยูนิคจะขึ้นสวรรค์อยู่แล้ว จะไปยูนิคอะไรอีก ถูกไหมครับ มันสวรรค์แล้วคุณจะไปซื้ออะไรอีก ใช่ไหมครับ มีหุ้นอีกหลายๆตัวที่มันกำลังจะวิ่งขึ้นทำ Golden Cross มันไม่ถูกใจ คุณซื้อบางกอกแลนด์ไปก่อน ถูกไหมครับ แล้ววันที่ยูนิคมันปรับฐานลงมา คุณค่อยขายบางกอกแลนด์มาซื้อยูนิคได้ไหม หุ้นที่คุณถูกใจ แต่คุณต้องตั้งหลักว่าหุ้นตัวไหนคือหุ้นของคุณในพอร์ต เลือกแค่สี่ตัวพอนะครับ ผมมีในใจของผมแล้วนะครับ เอ็ม ที แอล เอส Unix True แล้วก็ตอนนี้นะครับ อะไรครับ ไอ เอฟ เอ ซี ใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ไอ ที ดี นะครับ ห้าตัวพอนะครับ ผ่านไปอีกสามเดือน หุ้นในใจผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนละนะครับ ตราบใดถ้ามันยังขึ้นอยู่ ผมก็จะถือไปเรื่อยๆนะครับ หรือมันครบห้าขึ้นผมก็จะขายนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่คิดที่จะขายอะไรกับหุ้นทั้งนั้นนะครับ ผมจะพักผ่อน พอผมซื้อหุ้นเสร็จแล้ว long future เสร็จแล้วผมพักผ่อน จะเหวี่ยงลงมาวัน ยี่สิบจุด สามสิบจุดเรื่องของมึง แต่ถ้าเหวี่ยงลงมาก็ long อีกนะครับ long เสร็จเด้งขึ้นไปก็ขาย เลิกเล่นวันเดียวจบสองวันจบเลิกไอ้ที่ถืออยู่ก็ถือไว้ ใช่ไหมครับ long แล้วติดติดถือถูกถูกเรียกหลักประกันเอาหลักประกันไปเพิ่ม ไม่กลัวนะครับ เพราะเราเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ข้อที่สี่ช่องว่างราคา price gap นะครับ ออกไม่ทัน gap ก็คือเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับช่องที่สี่กับห้าเป็นเรื่องแนวรับแนวต้าน ช่องว่างราคาเป็นเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับ เรามาเรียนต่อพรุ่งนี้ ตอนนี้เรามาได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หน้านะครับ จากช่องว่างแนวรับแนวต้าน แล้วก็จะเป็นเรื่องพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของเอ่อแท่งเทียนค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาช่วงท้ายนะครับ ผมจะสอนระบบเทรดเพื่อให้คุณไปตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันในสัปดาห์นึงก่อน สอนแบบสั้นๆนะครับ แล้ววันวันอ่าวันอาทิตย์หน้านะครับ ก็มาเรียนเรื่องการเทรดหุ้นก่อนนะครับ แล้ววันที่เจ็ดก็มาเรียนเรื่องของระบบเทรดฟิวเจอร์กับทองคำ
ได้ยินได้ยิน
นะครับ แล้วก็มาเทรดกันวันที่แปดนะครับ การบ้าน
ไม่ใช่
กลับไปทบทวนนะครับ
รอ
ที่ผมสอนวันนี้สาระสำคัญคือแนวโน้ม ตอนนี้แนวโน้มเป็นแนวโน้มอะไร สองมันอยู่ตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สามนะครับ ลักษณะของแนวโน้มขณะนี้เป็นแนวโน้มหลักหรือแนวโน้มรอง แนวโน้มหลักเป็นขึ้นหรือเป็นลงนะครับ Elliott Wave Theory ควรจะอยู่ในคลื่นอะไรนะครับ นับได้อะไร คลื่นอะไร sub wave คืออะไร ลองไปนับดูสำหรับคนที่เล่นเป็นนะครับ ต่อไปก็คือ indicator ขณะนี้เป็นยังไงนะครับ ใช้ยังไงนะครับ ก็ไปทบทวนทบทวนเรื่องระบบพวกนี้ให้ดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกัน พรุ่งนี้เรื่องเทคนิคจะเป็นเรื่องลักษณะของการเก็งกำไรแล้วนะครับ เรื่องของการลงทุนเนี่ยจบหมดแล้วนะครับ ใช้ indicator แค่นี้ ใช้ time frame daily chart สามารถหากินได้ในหุ้นได้ตลอดทุกตัวนะครับ ใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ ถ้าจะถือ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ยาวๆ ก็ทำได้แล้วนะครับ มีใครไม่เข้าใจไหมครับวันนี้ สอนเร็วไหมครับ เร็วไหมครับ แสดงว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้เรื่องเทคนิคมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งผมมาก็คือมาเตือนมาเติมให้นะครับ เพื่อทบทวนให้คุณเนี่ยเข้าใจเทคนิคแบบเป็นระบบนะครับ เรียนเทคนิคให้เป็นระบบนะครับ trend line นะครับ สุดท้ายเอาเทคนิคมารวมเป็นระบบเทรด แล้วทุกอย่างจบไหมครับ จบหมด นะครับระบบสั่งทำงี้ทำระบบสั่งให้ขายขายระบบสั่งให้ long ระบบสั่งให้โฮโฮทำตามมันแล้วการลงทุนของคุณต่อไปจะไม่มีปัญหา นะครับ
ในวันนี้ไม่มีคำถามนะคะ
ครับเพราะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ค่อยจดคำถาม
วันนี้ผมคงแค่นี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับเพราะเหนื่อยมากเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อัดเต็มนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนในช่วงวันนี้วันแรกค่ะ เรื่องราวของเทคนิค แต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องราวของการเทรดในแต่ละช่วงเวลานะคะ น่าจะเร็วกว่านี้นะคะ กลับไปวันนี้ถ้ามี <laughs> นั่นก็ไปทบทวนดูนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงกราฟ day กราฟ week กราฟ month นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ลงทะเบียนก็แปดโมงครึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะ อ๋อ ใครที่ยังไม่มี Facebook ให้ไปสมัครไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ add Facebook กันนะคะ ในกลุ่มนี้พรุ่งนี้นะคะ add Facebook กัน ค่ะ นี่อุปกรณ์มาเรียนนะคะ คอร์สนี้ค่ะ เนี่ยพกพาเต็มนะคะ iPhone สองเครื่อง iPad หนึ่งเครื่อง ตำราเรียนหนึ่งเครื่องค่ะ <laughs> มีใครพกมาขนาดนี้อีกไหมคะ <laughs> ค่ะ จะตกการเรียนพรุ่งนี้ <laughs> อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยแล้วรีบพักผ่อนเต็มๆนะ อืม คืนคืนสายคล้องคอด้วยนะคะ เดี๋ยวเอากลับบ้านเดี๋ยวหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้องต้องใส่นะคะ เพราะ โรงแรมก็ต้องให้ใส่สายคล้องคอ